อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Forza Horizon ไฟว์ กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นด่าน Marathon ตรงนี้นะครับผมหลังจากที่คลิปก่อนอันนี้เราได้เคลียร์ไปสองด่านแล้ว ก็คือจะเป็นด่าน Goliath กับ Colossus เนาะ วันนี้ก็ถึงคราวของด่าน Marathon กันบ้างนะครับ ซึ่งด่าน Marathon เนี่ยจะเป็นด่านแบบ street scene ก็คือจะเป็นแข่งบนถนนสาธารณะนะครับ ก็จะมีรถประชาชนขับขวางด้วยในขณะเราแข่งรถ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสนามนี้น่าจะยากพอสมควรเลยสำหรับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราขับไปสนามกันสักนิดนึง ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้จะเอาคันนี้ไปแข่งในสนาม Marathon นะครับ จริงๆผมมีเล็งๆไว้ละว่าจะใช้เป็นเอ่อ Lamborghini Sesto Elemento นะครับในการแข่งในสนาม Marathon นี้นะครับผม โอเคถึงแล้วเบรกก่อน ชืบ กดเริ่มกันเลยนะครับ โซโล่มา เดี๋ยวผมจะใช้เป็น Lamborghini นะ Sesto Elemento อยู่นะว่า ซึ่ง Sesto Elemento เนี่ยผมมีทั้งตัวเวอร์ชัน Forza Edition กับตัวปกตินะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวปกติแล้วกันนะครับ กลัวว่าถ้าใช้เป็นตัว Forza Edition เนี่ยมันจะดูโกงเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะไม่สนุกใช้เป็นตัวธรรมดาแล้วกันนะ ซึ่งคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ได้แต่งอะไรเลย อ่า จะได้แบบมีความยากมีความท้าทายนิดนึงนะ เดี๋ยวใช้ Forza Edition มันจะง่ายไปนะครับผม เออ ท้าทายตัวเองนิดนึง นะครับ โหโคตรสวยนะ ตัว body จะเป็นคาร์บอนทั้งลำเลยนะสำหรับเจ้า Elemento โอเคมา ยังไงสนามนี้
The Marathon, the biggest street race we've ever built.
Start Race เลย ข้างๆเป็น
Are you ready?
McLaren Senna ครับผม ไปปื๊ด เอาเว้ย เอาเว้ยแรงอยู่ว่ะ แรงเอาเรื่องอยู่ ด้านหลังมี Bugatti ด้วยฮะ Bugatti Divo ไปครับ ไปครับ เบา โอเค เอ้ย รถประชาชนเกือบไป ชิบหาย โอเค ไปครับ เบรกเบรกเบรกคันนี้ถือว่าเข้าโค้งดีอยู่นะ โอเค เข้าโค้งง่ายอยู่สำหรับ Elemento นะ เป็นรถที่เข้าโค้งได้ดีอันดับต้นๆของเกมเลย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวมาที่สองเหรอเนี่ย แป๊บเดียวเอง เฮ้ย เฮ้ย ง่ายไปเป้า ง่ายไปเป้า เฮ้ย ขึ้นที่หนึ่งแล้ว แบบงงๆฮะ แบบงงๆ ได้ยังไงนะครับผม โอ้ปกติกว่าจะขึ้นที่หนึ่งได้โคตรยากลำบาก วันนี้ขึ้นที่หนึ่งได้แบบง่ายๆเลยนะ โอเค เราขับมาอยู่ในเมืองแล้วตอนนี้ จะกระตุกกระตุกนิดนึงนะ โหลดเมือง <laughs> frame rate ตกนิดนึงนะครับ โอเค ไปครับ โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เกือบแล้วกูเกือบไปผิดทาง มองทางยากมาก นะครับ คือมัน เอ้ย มันเป็นสนาม street นะครับ มันก็จะไม่มีเอ่อพวกรั้วกั้นอะไรพวกนี้ เราต้องมองแบบดีๆ โอเค เลี้ยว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  ข้างหลังจ่อตูดมาแล้ว ข้างหลังจ่อตูดมา ชิบหาย เบรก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 โอเค เออ เฮ้ยโอ้โหโผล่มาอย่างนี้ใครจะหลบทันวะ โอ้โห รถชาวบ้าน โอ้นี่อีกคันนึง โอ้โหต้องเลี้ยวโอ้โหโดนแซงมาเลยชิบหายตกมาอยู่ที่สาม เราตามแซงคืนครับผม ขอออกจากเมืองให้ได้ก่อนในเมืองไม่ขับยากมาก โอ้โหกระจกข้างกูไปแล้วครับผมข้างหนึ่ง <laughs> กระจกข้างไปข้างแล้ว เฮ้ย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  โอ้โหแม่งขับอย่างยากในเมือง ไปครับ ไปครับ เออไอสองคันด้านหน้าพอแซงได้แล้วมันแรงขึ้นมาเฉยเลยงงมาก พอแซงผมได้แล้วปุ๊บมันแรงพุ่งไปนู่นเลย โอเคไปครับตามตามอย่างนี้ต้องตามเบรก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  ไปครับ ไปครับ ยังไง เฮ้ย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 จะหลุดเอา ชิบหาย โอเคได้อยู่ได้อยู่ จะตามมาทันไหมเนี่ย มันแรงกันเหลือเกินวะเฮ้ย ตามครับผมตาม โอ้โหมาแล้ววะตามทันแล้ววะเฮ้ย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 แหกแหกแหกชิบหายโอ้โหเบรกน้อยไปหน่อย เมื่อกี้เกือบตามทันอยู่แล้ว โอเคตามใหม่ตามใหม่ตามใหม่สนามยังเหลือเยอะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรกไม่พอว่ะเฮ้ย แหกมานี่เลย ทะลุป่าเลยแล้วกัน โอ้ยโดนแซงแล้วชิบหาย สนามนี้ผมขับโคตรแย่ นะครับผมโอเคโอเคจะตั้งใจขับละ ไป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  เหยียบมิดเหยียบมิดเดี๋ยวด้านหลังมันจ่อตูดไปแล้ววะทำไมด้านหลังมันแรงจังวะ ด้านหน้าเราแรงไม่พอด้านหลังมันก็แรงเหมือนกันโอ้โหจ่อตูดจี้ตูดกูต้องกดดันผมนะครับ โอเค โอ้โหเหมือนตอนแรกจะง่ายนะเหมือนจะแซงง่ายสักพักโดนแซงกลับแซงคืนไม่ได้ครับผมตอนนี้ <laughs> ชิบหาย เออผมเองก็ขับแย่มากเลยแหละสนามนี้ โอเคพยายามตามผมพยายามตามพยายามตาม เออโอ้โห สุดเกียร์หกแล้วเกียร์หกหมดแล้ว เบรก เบรกตัวโก่งนะครับทางไหนทางไหนทางนี้โอเค เกือบไปผิดทาง โอเคค่อยๆตามค่อยๆตามเดี๋ยวก็แซงได้ต้องใจเย็นนะเกมนี้ อืด โค้งโอเค โอ้โหปกติ จิ้มตูดสักหน่อยไป โอเคโค้งนี้แหละอืดโค้งนี้ยังไงเฮ้ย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 เบียดแม่งเลย โอเค ขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ทุลักทุเลมาก โอเคผมจะพยายามไม่ให้โดนแซงอีกนะผมจะพยายามเอ่อเล่นให้ดีนะครับผมเบรกเบรกหน่อยเบรกหน่อยโอเคเดี๋ยวแหก อืดเอ้ยมันจะแซงมันจะแซงบล็อกไว้ก่อนบล็อกไว้ก่อน เออต้องพยายามบล็อกไว้ โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยมันประกบสองฝั่งเลยบล็อกฝั่งไหนดีวะ <laughs> ชิบหาย <laughs> มันมาสองฝั่งเลยซ้ายขวาเฮ้ยตรงนู้นก็จะแซงบล็อกบล็อกมองสังเกตจากไฟฮะสังเกตจากไฟหน้าที่มันส่องมาหาเรา เฮ้ยตรงนู้นแซงเฮ้ยมันจะแซงเบียดเบียด <laughs> ไม่แซงเบียดแม่งเลย <laughs> ได้ผลด้วยครับผม โอ้โห โอเคไปครับไปครับ เสียงมาด้านหลังแล้วเสียงมากดดันอยู่ด้านหลังแล้ว เดี๋ยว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  โอเค ไปครับอืดเบาเบาเบาโอเค มาแล้วมาแล้วด้านหลังแม่งมาแล้ว เอ็ม ที เก้าร้อย เอส นะตัวแรงแม่งจ่อตูดผมมาแล้วบล็อกบล็อกกูบล็อก เฮ้ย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 รถชาวบ้านเกือบไปเกือบไป โอ้โห ไปครับ ไปครับยังไง ยังไง โอ้ตรงนี้ต้องใจเย็นหน่อยโค้งเยอะมากเดี๋ยวแหก โอเค ไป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  เบา เฮ้ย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  ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไปครับ เบา เดี๋ยวแหกเดี๋ยวแหกบางโค้งต้องใจเย็นจริงๆนะ ใจร้อนเดี๋ยวแหกโค้ง แต่หน้ารถชาวบ้านนะ โหต้องเบรกเบรกเบรกยับยับเบรกตัวโกง ไปครับ ตอนเบรกเข้าโค้งไม่ต้องกลัวบอดแซงฮะเพราะว่าบอดก็เบรกเหมือนเรา บอดก็กลัวแหกโค้งเหมือนกัน นะครับเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ อือ โอเคเหมือนเราจะ นำโอ้ไม่ไม่ห่างวะมันยังตามอยู่นึกว่านำห่างแล้ว โอเค เลี้ยวไปเลี้ยวไปเข้าโค้งไป โอเคครับผมตอนนี้แข่งมาได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสนามแล้ว เออ ไปครับโอ้เบรกหน่อย เออเออรถชาวบ้านอืมเกือบไป ชิบหาย อืดเบา โอเครถชาวบ้านอีกแล้วโอ้โห รถชาวบ้านมาทำผมเขวเลย ชิบหายดีไม่โดนแซง เกือบไป โอ้โห รถชาวบ้านเงี้ย โอเคไปครับผมเบรกเบรกตรงนี้เบรกเบรกเบรก อ่าอืด ไปครับไปครับจะถึงเส้นชัยแล้วเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว อีกไม่ไกลก็ถึงเส้นชัยแล้วครับผมแต่ด้านหลังเนี่ยมันจ่อตูดมาเลยว่ะ มัน น่ากลัวมากมันพร้อมแซงเราได้ทุกเมื่อ โอเคไปครับเฮ้ยเสียงเสียงมันมาโอ้โห ดูดตูดกูอย่างนี้เลยเหรอ เกินไปมุ้ย เกินไปมุ้ยอย่าอย่าอย่าไม่ให้ไม่แซงบล็อกกูบล็อก อย่านะ เรียบร้อยครับผม โอ้โหเกือบไป เออได้ที่หนึ่งได้อยู่สนามนี้ เออได้อยู่ได้อยู่ไม่แพ้ เอ้ยได้อยู่แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนบอทจะแรงไม่เท่ากับ พวกสนามโกเลแอดหรือว่าสนามคอร์
We've seen Boss of Horizon Mexico.
ซัสนะแต่แค่รู้สึกว่ามันขับ
I knew you could do it.
ยากกว่าเพราะว่า
You're one of the best street racers at Horizon.
มันมีรถประชาชนขวางด้วย แต่ผมอาจจะคิดเองก็ได้นะจริงๆมันก็ยากพอๆกันแหละนะครับ โอเคเป็นประมาณนี้นะสำหรับสนาม Marathon มาสุ่มเกลือนิดนึงฮะจะได้เกลือหรือเปล่าหรืออะไรอ่าได้เกลือครับผม <laughs> ไม่เคยได้ของดีเลยนะ โอเคจบกันมาแล้วนะครับสำหรับสนาม Marathon กับเจ้า Lamborghini Sesto Elemento นะครับตัวธรรมดานะไม่ใช่ตัว Forza Edition ก็แรงเหมือนกันนะแรงเหมือนกันตัวธรรมดาก็แรงเหมือนกันนี่ขนาดไม่ได้แต่งเพิ่มอะไรเลยนะผมว่ามันแรงเลยแหละก็เป็นรถที่เข้าโค้งดีคันหนึ่งเลยนะในเกมใครกำลังหารถที่เข้าโค้งดีๆก็คันนี้เป็นอีกคันที่สุดยอดนะครับผม โอเคงั้นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้มาเล่นให้ดูแค่นี้แหละนะครับมาเคลียร์สนาม Marathon ให้ดูเฉยๆนะเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเล่นสนามอื่นให้ดูนะพวกสนามที่เหลือเนี่ยพวกเนี่ย Gauntlet เนี่ยครับผมแล้วก็มีอย่างอื่นอีกอะนะครับเนี่ยพวก Juggernaut นะครับไททันยังเหลืออีกหลายสนามเลยนะแล้วก็พวกสนามที่เป็นแบบเนี่ยพวก story พวกเนี้ยนะครับก็กะว่าจะมาทำคลิปให้ดูด้วยก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะทำตอนไหนเหมือนกันนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะมาเล่นดูสนามเดียวพอนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเป็นคลิปอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า